ดูใน YouTube มันไม่ค่อยสวย
<laughs> สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เปิดตัวกับ เจ้าบรอนนะครับคันนี้ไปอยู่สิงห์บุรีครับผม เจ้าของอยู่สิงห์บุรีครับ มาสั่งไกลมากครับ คันนี้โอนมัดจำมาแล้ว400,000สีสวยครับผมชอบเลยครับสีนี้ จริงๆไม่ต้องแปะเลสก็สวยนะ รถหล่อครับ นี่ก็ เจ้าของมาดูรถอยู่ด้านในครับ ไปดูเจ้า นมเย็นกันหน่อยครับ ถึงไหนแล้วไอ้เย้ย บังฝุ่นหลัง สุดจัด นี่ สวยเลยครับ เป็นไง เป็นไงวัยรุ่นเป็นไง นี่ครับ พอดีเลย กำลังสวยครับ นี่ บังฝุ่นนี่น่าจะเงา สองด้านนะ นี่ครับ หนาประมาณ7 มิลหรือเปล่าถึงไหม เนี่ยไม่หนาเกินไปพอดีครับ ไม่หนักด้วย นี่ เดี๋ยวเอาฝาครอบมาใส่เลย ฝาครอบเราก็ มีอยู่แล้วนะครับ พ่นสีให้เรียบร้อยแจ๋ว บั้นท้ายสวยงามครับ ส่งได้ครับส่งได้ ถูกใจผมเลยนี่ ท่อไม่ต้องเอาเข้าไปครับ สวย นะครับพอใส่บังฝุ่นเข้าไปมันรับอยู่นะ รับอยู่นะครับ เป็นไง ลมแรงมากเลยอากาศหนาวครับวันนี้ ดูแลสุขภาพด้วยครับพี่น้อง FC ทั้งหลาย รับอยู่นะ รับกับบังฝุ่นอยู่นะครับ ตอนแรกอาจจะยังไม่สวยนะครับ แต่มันก็ออกมาเยอะพอสมควรแหละ เนี่ย เดี๋ยวลองใช้งานดูก่อน ถ้าเกิดดินมันเข้าไปเยอะ มันแบบ อาจจะทำให้แบบต้องมาคอย <laughs> เก็บดินออกมันอาจจะ ลำบากคนขับ <laughs> ใช้งานดูก่อน อ่ะนี่ สวยไหมครับ ส่งได้ไหมครับนี่ ผมว่าได้นะ บังฝุ่นก็ลอยจากพื้นอยู่นะครับนี่ไม่ลากนะครับ นี่ครับ ก็ใส่เหล็กแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำสี ต้องเอาสีมาทาเนี่ย เอาแค่นี้แหละ สวยละ
มัน2 เมตร 7ที่มันเอาเข้าของมันเองมันได้2 เมตร 7
2 เมตร
ของพี่เลิฟเหรอเท่าไหร่บอก2
7
เมตร 8
อันนี้2 เมตร 7นะครับ
คือแล้วบางคนเนื้อใหญ่เลยอ่ะ
สวยครับ แม่เสีย เอาทรงนี้ไหม <laughs> ท่อโหด
ตรงของพี่เลิฟไง
ท่อโหด
อ๋อท่อนี้
<laughs>
มันออกมาเยอะเนาะ มันเชียงเรา
แต่มันรับกับบังฝุ่นอยู่นะ
ถ้า ฝุ่นแล้วมันเป็น ถ้าหดมาข้างในนี่มันจะพอดีไหม
เออ ฮะ
เชียงมันข้างล่างมันต้องออกอยู่แล้ว ผมก็ดูออกไปสไตล์นะ
เอาผมว่ามันเท่อยู่นะ <laughs>
มีบางคนเต็มไม่เป็นไร
นี่คันนี้มีคนปราจีนเขาจะมาดูอยู่ เนี่ย พรุ่งนี้
แล้วมันมีคนโทรมาอยู่ แกไม่เอาใหม่ไปเลยเหรอ
หนาว ตอนนี้กำลังทำกระเช้าอยู่ครับ กระเช้าสร้างเองนะครับ ไม่ได้เอาของนอก ของนอกแพงมาก บังฝุ่นหลังก็ประมาณนี้นะครับ กรองเลดยังไม่มา บังฝุ่นหน้า โอ้โห มันต้องดัดเหรอ
มัดไว้นาน
มันต้องดัดเหรอ
มัดไว้นานเกิน อันนี้จะใส่นี่ใช่ไหม ชุด
ฮะ
จะใส่นี่ใช่ไหมผมจะเผื่อมาด้านหลังอ่ะ
หมวกนะ
เพราะผมมองดูในรูปที่มันเป็นคาร์บอนอ่ะมันจะเอื้อมขึ้นมาข้างบนนี่แหละ
นี่วันนี้มืดจังเลย เปิดไฟหน่อยไหม
มอง
อ๋อ ใหญ่ไหมพี่น้อง2 เมตร 7นะนี่
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
โอ้โหโหดว่ะ
ไม่ใช่คาราดานะ
มองดูตอนนี้ตอนนี้มี
โหดอยู่ อันนี้น่าจะต้องปาดออกอีกหน่อยนะเนี่ย นี่ ปาดออกอีก สวย บังฝุ่นเงาหน้าหลัง สวยงามครับ ตัวนี้จะเป็นเลสนะครับตัวนี้ เป็นไง น่าจะโอนะ เหลือแปะเลสนะครับแปะเลส
งอแล้ว
ฮะ
งอแล้ว
ยัง
นี่ไงมันงอเข้าไปข้างในเห็นไหม
อ๋อของไทยเป็นงี้แหละ มันไม่ตรงหรอก
ไม่ใช่
ถ้าของฝรั่งอะตรงอยู่ เกี่ยวนะเนี่ย เดี๋ยวให้ปาดออกอีก เหมือนข้างหน้ามันใหญ่กว่าข้างหลังอะเท่ากันไหมเนี่ย นี่กระเช้าด้านบนนะครับ เป็นเลส น่าจะเลส304แหละ คือข้างหน้าผมเผื่อใส่หมวกคาร์บอนด้วยนะ เผื่อได้ใส่หมวกคาร์บอน นี่เอาฝาครอบลงมาหน่อย ฝาครอบล้อ ใช้ บังฝุ่นได้ครับทรงได้มาก แจ๋วเลย
โอ้ยได้เลยเอาออกสักที
เออ เอามาใส่คันนี้แหละ โอ้ลืมไปเอาไอ้ตะแกรงปิดฝาท้าย เดี๋ยวไปเอาพรุ่งนี้ นี่ฝาครอบเอาขามันลงมาด้วย
นี่ไงคะ
เย่เดี๋ยวถีบเลย <laughs> หยอกหยอก
ไหนขามันเป็นยังไง
ขามันอ่ะขาจับมันอ่ะ นี่ตรงนี้ก็จะแตะเลสนะครับ มันก็จะตัดดำตรงนี้
นี่เหรอ
แจ๋วเลยครับ
นี่เขาไม่ใช่ขานะ
เออเอาไม้หมด
โอ้ ว้า
อะไร
เลอะมือ
เลอะแค่นี้ทำเป็นบ่น
ไปไหนลูก ไปไหน
แต่งเบาๆครับเรียบๆครับคันนี้
ฮะ ฮะ ไปไหนนะ
ถ้าได้ถังเลสนี่แจ่มเลยครับเนี่ย อันนี้ก็บันไดเลสนะครับ
ฮะ เสร็จแล้ว มา เราต้องเอารถไปใส่กระบะด้วยรู้ ฮะ
ก็รออยู่นะ
ลอยจากพื้นอยู่ เอาละครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับตอนใส่กระเช้านะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ถูกใจไหม FC โหดๆเลยครับ